ครับอันนี้ก็เป็นสำหรับการเปลี่ยนล้อนะครับ ก็จะมีสลักและกิ๊บล็อกอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นกิ๊บล็อกนะครับ ดึงกิ๊บล็อกออก ตะแคงรถนิดนึง ก็ดึงสลักออกนะครับสองอย่าง แล้วเราก็ดึงล้อออกมาเลย เราก็ใส่กิ๊บล็อกเข้าไปเหมือนเดิม โอเคครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะครับเดี๋ยวมาด้านนี้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ on off นะครับ ปิดเปิดครับก็จะเป็นโช้คนะครับ ตัวล่างจะเป็นก๊อกน้ำมันครับ นี้ ที่ดึงสตาร์ทฝั่งนี้เป็นคันเร่ง ครับ ตัวนี้เวลาเราจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าเราก็กำเราจะหยุดรถเราก็ปล่อย นะครับฝั่งนี้ปิดเกียร์ เกียร์จะมีเกียร์ว่างนะครับ รอบช้า รอบสูงแล้วก็ถอยหลัง มีทั้งหมด4เกียร์นะครับเน้นทุกครั้งก่อนสตาร์ทนะครับรถต้องอยู่ในตำแหน่งที่เกียร์ว่าง เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทก็สวิตช์ on
เกียร์ถอยหลังเป็นยังไง
R ครับ
อ๋อ มันมีตรงนั้นเหรอ
R ถอยหลังครับ0เกียร์ว่างครับ2ขีดรอบสูงครับ1ขีด
รับความแรงเยอะใช่ไหม
รอบต่ำ รอบต่ำใช่ครับ โอเคก่อนสตาร์ทเราอยู่เกียร์ว่าง
สองนี่เร็ว อืม
ทีนี้ก็ on สวิตช์ on แล้วก็โช้คครับ เปิดโช้คดันมาข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นผานหลังนะครับที่แถมมากับตัวรถนะครับ ก็จะเป็นถ้าเราในกรณีที่เราใช้เป็นล้อพรวนนะครับเราก็จะใช้ผานหลังเนี่ยเป็นตัวตั้งระดับ ในกรณีที่เราเดินหน้าไปจะอยากลงลึกลงมากเราก็กดหลังเอา ครับทีนี้เราดึงเครื่องให้ติดเลยพอติดแล้วเราก็ดันโช้คกลับ โอเคดันโช้คกลับ ต่อไปก็จะเป็นการใช้งานนะครับเดี๋ยวก็ ขั้นแรกเราก็เร่งคันเร่ง คือคันเร่งรอบที่เราต้องการนะ จะเดินหน้าเราก็กำคันเร่งครับ เอาไปรอบช้าก่อน ครับทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงนี้ฝาแดงนี้ก็จะเขียนว่าออยนะครับ ก็เปิดออกมา นี้จะมีน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราเติมนะครับ ตั้งเครื่องให้ตรงนะครับ ให้ขนานกับพื้นนะ แล้วก็เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับ ให้น้ำมันเครื่องเนี่ยพอดีแค่เกลียวตรงนี้พอ ถ้ามันล้นให้มันล้นออกมานะครับ แค่นั้น ตัวถ่ายน้ำมันเครื่องจะเป็นน็อตตัวนี้นะครับคลายตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็นน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองนะครับ ถึงน้ำมันเกียร์นะ ใช้น้ำมันเกียร์เบอร์90นะครับ ฝานี้เป็นฝั่งเติมนะครับ ตัวถ่ายจะอยู่ด้านล่างนี้ โอเค เดี๋ยวมองไม่เห็นนี่น็อตตัวนี้ นะครับ นี่คือน็อตถ่ายนะครับ แค่นี้ตัวนี้ เป็นตัวถ่ายน้ำมัน ออกจากก้นคาบูใต้คาบูนะครับ